ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวรักกันให้ยืนยาวเหมือนไม้เท้ายอดทองตระบองยอด เอ้าเจ้าบ่าวไปไหนอ่ะ
เรื่องบางเรื่องทำคนเดียวไม่ได้
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนการทุจริตติดสินบน
สล็อตกับบาคาร่าคนเล่นเยอะไหม อืม
นี่เจ้าหน้าที่ครับ คุณถูกจับในข้อหาเปิดเว็บพนันออนไลน์
ใจเย็นก่อนพี่ มี คิว อาร์ code ไหม อยากได้เดือนละเท่าไหร่ล่ะ สองแสน สามแสนพอไหม หรือจะเอาเพิ่มอีก
เพิ่ม เพิ่มอีกกระทง ข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่ เอาตัวไป
จะจับฉันไม่ได้นะ
เออ ก็แค่นั้น ร่วมกันเป็นฟันเฟืองที่ใสสะอาดให้ประเทศชาติเถอะครับ จะให้หรือจะเรียกรับ อย่าทำ หากคิดคอร์รัปโดนหนักทั้งคู่ รับโทษทางกฎหมาย ปรับ หนึ่งแสนถึง สี่แสน บาท ยึดหรืออายัดทรัพย์จำคุกตลอดชีวิต และโทษสูงสุดประหารชีวิต